สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner วันนี้พามาดูแกะนะคะ อันนี้มันถอดเสื้อแล้ว คือก็ตัดขนไปแล้วค่ะ ตัวมันก็จะเล็กเห็นไหมคะ แต่ตัวเมื่อวันก่อนนี้ ยังไม่ตัดขน มันร้องแงนั่นนอน เหนื่อยก็จะนอนกันเนาะ อันนี้มีหลายตัวค่ะ หลายตัวมากเลย นอนเคี้ยวเอื้องเหมือนวัวเนาะ วัวก็เคี้ยวเอื้องเหมือนกัน ทางนู้นก็จะเป็น ซูมให้ดูเนาะ เขาเลี้ยงผึ้งค่ะ เลี้ยงผึ้ง อันนั้นเป็นบ้านผึ้ง นู่น บางตัวก็เมื่อย บางตัวก็เดิน นี่ เห็นไหมคะ ตัวก็จะไม่อ้วน อันนี้ลดความอ้วนแล้ว นี่ค่ะ อยู่บนเนินแน่นอนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ทางนู้นก็จะเป็นฟืนนะคะ ฟืนเขาเก็บเอาไว้ ไอ้กลมๆสีเหลืองๆนั่นก็ไว้เวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่อีอันเล็กๆนี่คือเอาไว้สำหรับก่อไฟในฤดูหนาวนะคะ ไว้จะก่อไฟนี่ ตัวเล็ก แบะ แบะ นู่นมีหลายหลายนะคะ เจ้านี้มีหลายตัว อ้าวฉันไม่ได้เรียกนะมาทำไมแล้วนะ <laughs> มันพากันวิ่งมา โอ้ยมันแตกตื่นคนดูหรอกนี่ เอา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 อันนี้เป็นแม่ เอาเอาได้ดูดนม ไม่มีอะไรให้กินเลย ไม่ได้เตรียมมาขอโทษที ไม่ได้เตรียมนะจ๊ะ Next man เกนโอ้ยอย่ามาวิ่ง นั่นนั่นนั่นไอ้ลูก ลูกก็มาอยากดูดนมแม่ เอาเอาเป็นบ้าหรือเปล่า ร้องกันใหญ่เลย <laughs> ลุกกันหมดต่างคนต่างร้อง สงสัยรู้จะอยู่ใน YouTube <laughs> อุ้ย อันนี้มันมีเยอะนะเนี่ย หลายสิบตัวเลยนี่ โอ้ยเนาะ ตัดขนหมดแล้วค่ะ ดูสิคะ ฟืนเขาจะเก็บไว้มากมาก เพราะว่าอยู่อย่างนี้เขาต้องประหยัดนะคะ ใช้ฟืนทำความร้อน นู่นตัวเล็กๆก็น่ารัก จบเพียงแค่นี้นะคะ ให้ดูแกะกันค่ะ แกะ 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 เอาดูอีสองตัวนี้ สองตัวนี้แย่งนมแม่ เอา เอา เอานมก็ท่าทางจะไม่มีแล้วแม่รำคาญ สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ